สวัสดีครับ พบกับผมพิชัยเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับวันนี้มีโคมไฟ LED ใต้น้ำสระว่ายน้ำครับ แบบแสงที่เป็นแบบแสงดั้งเดิมเลยครับ แสงแบบคลาสสิกคลาสสิก แสง warm white ของ laswim ครับโคมไฟ laswim ขึ้นชื่อว่าเป็นโคมไฟที่ดีมากครับนอกจากดีไซน์สวยงามกระทัดรัดแบบอย่างนี้ครับการใช้งานที่ออกแบบรวมไปถึงอุปกรณ์ที่ให้มาด้วยเนี่ยเข้าใจงานมากที่สุดเข้าใจว่า มันจะต้องติดยังไง บางทีเราต้องเลือกว่า มันจะต้องแปะผนังบางทีเราจะต้องเลือกว่ามันต้องฝังเขามีนิดมีเบ้าที่ให้เรามาครบเลยครับตัวนี้ที่มากับโคมครับแบบอย่างนี้คือติดมากับโคมเลยในการแกะกล่องครั้งแรกเก็บสายเข้าไปในตัวเบ้านี้เลยแบบนี้เขาเรียกว่า wall mount ครับมีรูให้ยึดน็อตนะครับ4รูนะครับยึดน็อต4รูน็อตสกรูฝังปุ๊กนะฮะแปะที่กระเบื้องเลยนะครับตัวนี้รุ่นนี้ครับโมเดลที่นำเสนอให้ดูวันนี้ครับเป็นแสง warm white ของ laswim ครับ LED ครับ รุ่นนี้โมเดล WL-MAG-LED 144TB ต่อท้ายด้วย warm white ครับแสง warm white เป็นแสงที่ออกเหลืองแดงนะครับตัวอุณหภูมิก็ประมาณ 3,000 นะครับ 3,000 องศานะครับตัวนี้เรามาดูครับข้อพิเศษจากโคมไฟ LED ตัวอื่นครับตัวนี้นอกจากดีไซน์สวยแล้วอุปกรณ์ที่มีมาครบให้เลือกได้หลากหลายแบบแล้วชิ้นงานครับตัวนี้เป็นการกันน้ำอย่างดีมากนะ IP68 แล้วก็ Resin Fill ก็คือเทเรซินเต็ม ในส่วนที่จะต้องสัมผัสอยู่ในน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อต่อหรืออะไรก็แล้วแต่คือเทเรซินมาเต็มแล้วโอกาสที่น้ำจะเข้าไปข้างในตัวหลอด LED เนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับเพราะฉะนั้นอายุการใช้งานก็ได้ยาวๆเลยแสงสวยๆดีไซน์สวยๆกันน้ำดีมากๆที่สำคัญครับในชุดนี้ครับเรามาดู ข้อมูลเพิ่มเติมครับ ตัวนี้เป็นโคมไฟ LED 12 วัตต์ 12 โวลต์ AC นะครับเป็นไฟ AC 2 สายนะฮะแสง warm white ตัวนี้จำนวนหลอด LED ที่อยู่ข้างในเนี่ยเม็ดเหลืองๆนี้ครับ warm white เนี่ยมี144 หลอดด้วยกันนะครับที่อยู่ข้างในนี้ตัวนี้ติดแบบ wall mount ก็ได้ฝังในคอนกรีตก็ได้ถ้าฝังในคอนกรีตเราใช้เบ้าใช้นิดตัวนี้ครับถ้าเป็นแบบติด wall mount ปูทับกระเบื้องไปเลยใช้นิดตัวนี้เดี๋ยวเรา มาลองดูสีกันเลยนะครับความสวยงามของสี หน้าตาแบบอย่างนี้ครับจะเป็น warm white มีอยู่ที่เรานำเข้ามาครับมีอยู่2โมเดลนะ มีรุ่นที่เป็น 12 วัตต์แล้วก็รุ่น 18 วัตต์ใช้งานได้ดีกันน้ำดีครับเรามาดูสีกันนิดนึงว่าสวยชอบใจไหมเปิดในตอนกลางวันแบบอย่างนี้ในห้องที่มีแสงแบบอย่างนี้ดูสวยงามไหมนะครับ นะครับนี่คือแสงแบบ warm white ครับก็ไม่ได้ ออกแดงมากนะครับประมาณอย่างนี้ลองดูว่าชอบไหมสำหรับใครที่ไม่ต้องการสีสันนะครับต้องการแบบคลาสสิกคลาสสิกก็ดูอบอุ่นดีนะฮะชอบแสงแบบนี้การกันน้ำดีๆแบบอย่างนี้ จากวันนี้เป็นต้นไปครับ แนะนำให้ใช้โคมไฟรุ่นนี้นะฮะได้ทั้งแปะผนังหรือฝังเบ้าก็ดีน่าใช้มากจริงๆครับตัวนี้ Laswim LED Laswim 12 วัตต์กำลังดีนะครับสวยๆแบบอย่างนี้คลาสสิกคลาสสิกกันน้ำดีมากเทเรซินเต็ม ชอบงานแบบนี้ต้อง Laswim เท่านั้นนะครับตัวนี้มีจำหน่ายในหน้าเว็บไซต์ WinwinPool Shop สามารถคลิกสั่งซื้อได้เลยครับมีสินค้าจำนวนมากครับ สำคัญครับตัวนี้ราคาพิเศษนะครับสุดคุ้ม ในหน้าเว็บไซต์ถ้าเทียบกับ โคมไฟ LED ประเภทกำลังวัตต์ใกล้เคียงกันการเทเรซินการกันน้ำแบบที่มีเรซิน fill แบบสวยๆแบบอย่างนี้ครับคุณภาพการกันน้ำดีๆแบบอย่างนี้ ถือว่าถูกสุดคุ้มกว่าทุกแบรนด์แน่นอนครับ ผมขายตัวโคมไฟใต้น้ำมาหลายยี่ห้อมากตัวนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ประทับใจมากแล้วก็อยากจะเล่าให้ฟังแล้วก็แบ่งปันแชร์ลิงออกไปให้ทุกคนได้ใช้ของดีครับ ตัวนี้น่าสนใจมาก มีสินค้าในหน้าเว็บไซต์แล้วก็มีในช็อปของเราในออฟฟิศเลยนะครับเข้ามาดูได้ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ ที่สำคัญครับเรามีร่วมราคาพิเศษในงานตลาดนัดสระว่ายน้ำด้วยนะครับวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้ครับมีราคาส่วนลดที่ลดเพิ่มเติมจากหน้าเว็บไซต์นะครับ วันนี้ต้องจากลาไปก่อนครับกับโคมไฟ LED ที่คุณภาพดีมากๆครับ ฝากติดตามตัวต่อไปกับโคมไฟแสงแบบอย่างอื่นครับของ Laswim วันนี้จากลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ